ครับ วันนี้ประกอบตู้เพิ่มไฟนะครับ ตู้เพิ่มไฟนี่คืออะไร เนื่องจากว่าลูกค้าที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ประปาหมู่บ้านนะครับ เจอปัญหาปั๊มเป็น สามร้อยแปดสิบ ระบบโซลาร์เซลล์ก็เป็น สามร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ไฟบ้านเป็น สองร้อยยี่สิบ ระบบเลยไปด้วยกันไม่ได้นะครับ จะผสมไฟก็ไม่ได้ ใช้กับไฟบ้านก็ไม่ได้ ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้อย่างเดียว ก็เลยต้องมีตู้เพิ่มไฟตัวนี้ขึ้นมา จะเห็นว่าไฟตรงนี้คือ หกร้อยห้าสิบห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือเป็นไฟเทียบเท่ากับไฟระบบ สามร้อยแปดสิบ นะครับ แต่จ่ายมาจากไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะวัดไฟบ้านให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟบ้านเข้ามา สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับ เข้าเบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าจุดไฟออกที่ไปเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่เขียนไว้ ห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยจะออกมาที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ โวลต์ แปลงไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ เป็น สามร้อยแปดสิบ นะครับ ตู้นี้ อ่า ช่างหรือว่าท่านใดที่เจอปัญหาอยู่ระบบปั๊มเป็น สามร้อยแปดสิบ แผงโซลาร์เซลล์เป็น สามร้อยแปดสิบ แต่ไฟบ้านมีแค่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็เพิ่มตู้เพิ่มไฟตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ง่ายๆครับนี่ครับ ต่อไฟบ้านเข้าจุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะครับ ไอ้บวกลบที่ออกมานี่ก็คือไปเข้าช่อง แอล เอ็น ของไฟ สามร้อยแปดสิบ ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ตู้เพิ่มไฟนะ เรียกเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าตู้เพิ่มไฟนะครับ เข้า สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี ออก หกร้อยห้าสิบ โวลต์ ดี ซี เป็นระบบ สามร้อยแปดสิบ เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อทางข้อความหรือตัวแทนจำหน่ายของ UMC ได้เลยนะครับ